เรื่องของการประพฤติผิดในกาม ในศีลข้อที่สามนะครับ ว่าคนที่ประพฤติผิดในกามไปแล้วนะครับ เขาจะได้รับผลกรรมจริงหรือไม่ และจะได้รับผลกรรมอย่างไร เพราะว่าหลายๆท่านเองณปัจจุบันนี้นะครับก็อาจจะมีชีวิตคู่ที่ไม่เป็นไปอย่างที่ปรารถนา บางท่านเองที่เป็นภรรยา ก็อาจจะได้สามีที่ประพฤติผิดในกาม หรือบางท่านเองที่เป็นสามีก็อาจจะมีภรรยาที่ไปประพฤติผิดในกาม คือเป็นชู้นอกใจนั่นเอง หรือบางท่านเองก็อาจจะมีสามีไปเป็นชู้กับภรรยาคนอื่น หรือบางท่านเองก็อาจจะมีภรรยาที่ไปยุ่งกับสามีคนอื่น ซึ่งการใช้ชีวิตคู่ก็วุ่นวายมีแต่ความเดือดร้อนมีแต่ความทุกข์มีแต่ความเครียด ซึ่งในเรื่องการประพฤติผิดในกามนี้นะครับ หลายๆท่านเองก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นในชีวิตคู่ของตัวเอง ทุกคนก็อยากจะมีชีวิตคู่ที่อยู่ด้วยกันไว้ใจกันได้ไม่ประพฤตินอกใจกัน แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับการใช้ชีวิตคู่มันไม่ง่ายแบบนั้น เราเองอาจจะไว้ใจสามีอาจจะไว้ใจภรรยา แต่ว่าภรรยาหรือสามีของเราเองนั้นเขาไม่ได้จริงใจกับเรา เขาประพฤตินอกใจเรา เมื่อเราไปรู้ก็เกิดการทะเลาะกันเกิดการเถียงกันเกิดการตบตีกันบางทีก็อาจจะถึงเกิดการฆ่ากันก็มีจากการประพฤติผิดในกาม ซึ่งณปัจจุบันนี้นะครับก็มีหลายๆท่านที่ประสบพบเจอกับเรื่องแบบนี้อยู่ หลายๆท่านเองก็อาจจะรับไม่ได้ ตกลงกันได้เลิกรากันไป แต่หลายๆท่านเองอาจจะเลิกรากันไม่ได้ เพราะว่าอาจจะยังมีพันธะหรือมีส่วนเกี่ยวข้องกันอยู่ไม่ว่าจะเรื่องการงานเรื่องบ้านหรือเรื่องลูก ก็ยังต้องดูแลอยู่ก็ยังเลิกกันไม่ได้ แต่เมื่ออยู่ด้วยกันแล้วต้องมาเจอกับสามีที่นอกใจมาเจอกับภรรยาที่นอกใจ ชีวิตที่เดินอยู่มันก็รู้สึกท้อแท้รู้สึกเป็นทุกข์ไม่อยากจะเดินไปด้วยกันไม่อยากจะอยู่ด้วยกัน ซึ่งหลายๆท่านเองนะครับก็เครียดเป็นทุกข์กับเรื่องนี้ใช้ชีวิตอยู่ก็เหมือนตายทั้งเป็นใช้ชีวิตก็ไม่มีความสุขทั้งที่เราเองก็เป็นคนซื่อสัตย์เป็นคนคิดดีเป็นคนทำดีเป็นคนพูดดีเอาอกเอาใจอย่างดีแต่เขาก็ไม่เห็นความดีของเราก็ยังไปนอกใจยังไปประพฤติผิดในกาม ซึ่งในเรื่องของการประพฤติผิดในกามนี้นะครับ พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสเอาไว้เช่นเดียวกัน อย่างเช่นในศีลห้าข้อที่สามในกุศลกรรมบทสิบในเรื่องของการทำกายให้สะอาด ในอกุศลกรรมบทสิบในเรื่องของการทำกายให้สะอาด หรือในอริยมรรคมีองค์แปดสัมมากัมมันตะ ในเรื่องที่ให้เรานั้นเว้นขาดจากการประพฤติผิดในกาม เพราะว่าถ้าเรานั้นไม่เว้นขาด เรายังประพฤติผิดในกาม ยังนอกใจสามี ยังนอกใจภรรยา เราก็จะได้รับวิบากกรรมเช่นเดียวกัน ทั้งหนักและเบาด้วย ซึ่งในศีลข้อที่สามนี้นะครับ ในเรื่องของการประพฤติผิดในกาม พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ให้เว้นจากการประพฤติผิดในหญิง ซึ่งมารดาบิดารักษา ในหญิงที่พี่น้องชาย หรือพี่น้องหญิงรักษา ในหญิงที่ญาติรักษา ในหญิงที่ทำรักษา ในหญิงที่มีสามีแล้ว หรือในหญิงที่เขามั่นเอาไว้แล้ว แม้ด้วยการคล้องพวงมาลัย ไม่ควรประพฤติผิดจารีตในรูปแบบเหล่านั้น ซึ่งถ้าเราดูในพระสูตรแล้วนะครับ พระพุทธเจ้านั้นท่านก็ให้เกียรติผู้หญิงมาก เพราะว่าผู้หญิงนั้นก็เป็นผู้ที่ให้กำเนิดลูกนั่นเอง ฉะนั้นคุณผู้หญิงเองนะครับ ก็ต้องสำรวมระวัง ในเรื่องของการประพฤติผิดในกามให้มาก อย่าไปนอกใจสามี อย่าไปประพฤติผิดในกาม หรือแม้แต่สามีเองนะครับ ก็ไม่ควรนอกใจภรรยา หรือไปเป็นชู้กับภรรยาของผู้อื่น เพราะว่าวิบากกรรมที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ก็คือ วิบากกรรมอย่างหนัก ถ้าเราทำให้มาก ทำให้เจริญแล้ว ก็จะเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย คือถ้าเราวนเวียนอยู่กับการประพฤติผิดในกาม เราคิดที่จะเสพกาม เช่นเจอใครที่ถูกใจ เจอคนสวย เจอคนหล่อ ไม่ว่าเป็นสามีคนอื่นหรือภรรยาคนอื่นก็เกิดความพอใจ ความพอใจนี้เองคือกามที่เราเสพ เราเสพอยู่กับรูปที่สวยงาม อยู่กับรูปหล่อๆ อยู่กับคนน่ารัก อยู่กับคนสวยๆ เราเกิดความพอใจกับบุคคลเหล่านี้ ความพอใจนี้เองคือกาม และเมื่อเราพอใจแล้วเกิดความสุข มันก็จะเกิดกามสุขขึ้นมา เราเองก็จะวนเวียนอยู่กับกาม ออกจากกามไม่ได้ เห็นใครที่ถูกใจ เห็นคนน่ารัก เห็นคนรูปหล่อ เห็นคนหน้าตาดี ก็จะเกิดความพอใจ มีความสุข ก็วนเวียนอยู่กับกามคุณห้า อยู่กับกามอยู่กับกามสุข ถ้าวันๆมีความคิด มีการพูดการกระทำอยู่แบบนี้ อันนี้จะเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย ส่วนวิบากกรรมอย่างเบาของผู้ที่ประพฤติผิดในกาม ของคนที่เป็นชู้นอกใจ ไม่ว่าจะนอกใจสามี นอกใจภรรยา หรือไปเป็นชู้กับภรรยาของคนอื่น ไปเป็นชู้กับสามีของคนอื่น วิบากกรรมอย่างเบาก็คือก่อเวรด้วยศัตรู คือสร้างศัตรูให้กับตัวเอง ศัตรูนั้นก็อาจจะเป็นภรรยาหรือเป็นสามีของเราเมื่อเขารู้ เขาก็โกรธเขาก็แค้น จากคนรักก็กลายเป็นศัตรูต่อกัน หรือญาติพี่น้องของสามี ญาติพี่น้องของภรรยาเขา เขาอาจจะโกรธแค้น เขาอาจจะไม่พอใจ ที่เรานั้นนอกใจลูกหลานของเขา ทำให้ลูกหลานของเขาเกิดความเสียใจ เกิดความเครียด เกิดความทุกข์ เขาก็จะไม่พอใจ ก็เป็นศัตรูกับเรา อาจจะมาด่า อาจจะมาว่า อาจจะมาทำร้าย หรืออาจจะมาฆ่าเราก็ได้ เพราะความโกรธแค้น เพราะความไม่รู้จักพอของเรา หรืออาจจะเป็นสามีของเขาก็ได้ที่มาเป็นศัตรูของเรา หรืออาจจะเป็นภรรยาของเขาก็ได้ที่มาเป็นศัตรูของเรา นี่คือวิบากกรรมอย่างเบาของคนที่ประพฤติผิดในกาม แล้ววิบากกรรมอย่างเบา วิบากกรรมอย่างหนักนี้มันจะส่งผลเมื่อไหร่ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า วิบากจากกรรมนี้มันจะส่งผลอยู่สามอย่าง นั่นก็คือทันควัน หรือในเวลาต่อมา และเวลาต่อมาอีก ซึ่งถ้าหากเรามีเจตนาที่จะประพฤติผิดในกาม มันก็อาจจะส่งผลทันควันเลยก็ได้ เหมือนอย่างที่เราเห็นข่าวทั่วๆไป หรือถ้ามันไม่ส่งผลทันควัน มันก็อาจจะส่งผลในเวลาต่อมา ซึ่งในเวลาต่อมานี้มันก็อาจจะหนึ่งเดือนหนึ่งปีหรือสิบปียี่สิบปี หรืออาจจะชาติหน้าก็ได้ ส่วนในเวลาต่อมาอีกก็อาจจะส่งผลในภพชาติต่อๆไป จากการประพฤติผิดในกามของเราณปัจจุบันนี้ ฉะนั้นถ้าหลายๆท่านเองอาจจะหลงทางผิดไปแล้ว ก็เห็นโทษโดยความเป็นโทษ แล้วก็ทำคืนตามธรรม กลับตัวกลับใจแล้วก็สำรวมระวังต่อไปอย่าไปทำอีก อย่าไปคิด อย่าไปพูด อย่าไปทำมันอีก อะไรที่เราเคยทำผิดพลาดไปแล้วก็เป็นบทเรียน ต่อไปให้เราระวังทั้งทางกายทางวาจาและทางใจ ส่วนถ้าเราเป็นผู้ที่ถูกกระทำเราก็ต้องกลับมาสำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจเช่นเดียวกันเราจะต้องไม่ผูกเวรไม่ผูกพยาบาทเพราะถ้าเราไปผูกเวรผูกพยาบาทเขาอันนี้เป็นกรรมของเราเราคิดไม่ดีกับเขาเราพูดไม่ดีเราทำไม่ดีอันนี้เป็นกรรมของเราเราต้องรู้จักการให้อภัยไม่ผูกเวรไม่ผูกพยาบาทมีความเกื้อกูลมีความเมตตาไม่ต้องกลับไปคิดในเรื่องอดีตมันล่วงไปแล้วเราเริ่มต้นใหม่แล้วคุณผู้ชมเองก็จะมีความสุขได้ณปัจจุบันขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่ถูกกระทำก็พยายามมีความเมตตามีความเกื้อกูลรู้จักการให้อภัยเราเองก็มาสำรวมระวังทั้งการคิดการพูดและการกระทำครับ